สวัสดีครับผม ก็วันนี้เราจะเดินทางไป เขายายเที่ยงครับผมก็ออกมาเมื่อคืน ถึงเมื่อคืนนี้ก็ประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งครับ เดินทางมา ก็ออกจากบ้านมาทุ่มกว่าๆเก็บของเสร็จนะครับเป็นทริปด่วนๆนี้แหละครับ ก็ มาถึงตอนนี้น่าจะอยู่ที่ปักโคนชัยนะครับ แล้วก็มาที่ มาพักที่รีสอร์ทฮิล การ์เด้นรีสอร์ทครับผมโอ้ห้องพัก ดีนะมีอาหารเช้าด้วยนะครับ ห้องพักใหม่เลยนะแนะนำเลยนะครับผมใคร ที่มานะครับ เจอกัน EP 002 ครับผม
จุดหมายต่อไปของเรานะครับผมก็ จะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ซึ่งเป็นการไปครั้งแรกของเราทั้งสองคนครับ
บอยท้ายรถหรอ มันนอกเข้ากรุง <laughs> โอ้เจ้าย่างลงกันเลย
มันยังบ่เห็นอยู่ซะก่อนเนาะ
ปาดพากันมาทำไม เยอะแยะพี่น้อง
แต่มีแต่โคตร
โอ้สวยอยู่ได้คุณ
โอ้สวยอีหลี เนาะ
เดี๋ยวให้มันจอดก่อน นี้แล้วก็ มาถึงจุด ชมวิวกิโลเมตรที่ 30 นะครับ เขาใหญ่ เยอะมาก ชมวิว ถึงไหนแล้วครับตอนนี้
เขาใหญ่
เขาใหญ่ <laughs> มวยเขาจะเตียงวะ
วอ
เราเดินทาง จากจุดชมวิวกิโลเมตรที่ 30 ครับผมแล้วก็เข้าไปที่เขื่อนไอ้ ลานกางเต็นท์ลำตะคอง นี้ก็เราก็มาถึง จุดชมวิว
ป้าน่ะไปใส่น่ะบอก
ซีเมน ย้ำกลางกลางอ่ะ น้อยเดียว พอพ่อเออ
ซื้อกล่องมากกะยากคอย
มันติดบริษัทไหนติดหมองนี้ ยังไงเยอะเกินเลย
มองกลางเต็นท์
ลานกลางเต็นท์ลำตะคอง ยังไม่ถึง นี่นะ เนอะกวางเห็นกวางไหม <laughs> เสือที่ไหน อุ้ย เอ็นยังวะนะ
เนี่ย
เฮีย ลานกลางเต็นท์เขื่อนลำตะคองคนเยอะมากมีน้องกวางด้วยนะดูดู กวางนะกวาง นี่เราก็มาถึงน้ำตกเหวสุวัตสุวัตสุวัตครับผม ทางลงน้ำตก 200 เมตร
เพราะว่ามันลึกอ่ะ
หลังจากที่เราชมวิวน้ำตกเหวสุวัตเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็เดินทางไปหาลานกางเต็นท์ที่เขายายเที่ยงครับ
โอ้ย หนักอันนี้จะเด้ โอ้ค่ะ
เราขับรถหาอยู่นาน2นานครับผมในที่สุดเราก็ได้นะครับผมเป็นลานกลางเต็นท์ d ozone camp ครับผมเขายายเที่ยง บรรยากาศสวยมากเลยครับ เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชมบรรยากาศถ่ายรูปอยู่สักพักหนึ่งนะครับผม พระอาทิตย์ตกที่ d ozone camp โห ต้องไปครับต้องไปทุกคน สวยมากเลย ถ่ายวิดีโอ แสงพระอาทิตย์ตกตอนเย็น เมื่อพระอาทิตย์ตกนะครับก็ถึงเวลาที่ชาวแคมป์ทุกคนต้องการนะครับผม น้ำเก๊กฮวยเย็นๆครับผมกับหมูกระทะร้อนๆนะครับ นั่งชมวิว ดาวบนดินครับผมโอ้สวยมากเลยครับผม นั่งดูไปดูมานะครับ เหมือนวิวเหมือนภูทับเบิกเลยครับ สวัสดีครับผมตอนเช้า วันนี้ ไม่มีหมอกนะครับ เพราะเมื่อคืนฝนไม่ตกนะน่าจะใช่ เสียดายที่ไม่มีหมอกครับแต่ว่าก็ เย็นครับอากาศเย็นครับ สดชื่น เป็นของเรา เตรียมชุดดริปกาแฟมาครับทุกอย่างครบ แก๊สเตาที่บดหม้อต้ม แต่ลืมเม็ดกาแฟ จบ มันจบแล้วเจ้านาย
แม่นอยู่บ่
ไปรอด ทีนี้เราก็เดินทางมาถึงภูล้านดาวนะครับ เขายายเที่ยงแล้ว นะครับวันนี้เขามีอันนี้ให้ดูด้วยนะ ดูนะครับผม ปึ๊บ นี่ ว้าว
มันจะเป็นทางเดินเข้าไปในคาเฟ่
แมน โอ้ เมื่อยแล้ววันนี้ โอ้เขาทำดีนะคุณ เหนื่อยหรือยัง <laughs> หากี่ข่าว โอ้สวยมากคนเยอะด้วยครับผม
กังหันลมกังหันลมนี่
ว้าว
งั้นก็กังหันลม
กังหันลมเขายายเที่ยง
ฝนสิตก
เจียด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 
เอ้าเป็นหยังคือฝนสิตกตอนเฮาสิมื้อนำ
GS
บัดมื้อคืนผัดบ่ตก
โอ้ยอยากได้ดิ
เมียเขาเจ้าใส่ไม้พร้อมตัวหนึ่ง นี่จังเนี่ย
จอดไทยไทยนี่ก็งามนี่ ถนนตรงนี้นะเนาะ
เข้าไปเฮ็ดหยังก่อนนี่
ผลิตกระแสไฟฟ้า
เอาคืออากาศดีแท้มื้อนี้ เนาะ
อืม
พายุเข้าบ้านเฮาอยู่บ่
อีก 500 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ใหญ่ปานนี้พุ่นบ่ อุ้ยสวยพี่เบิร์ด
ว้าวสวยอยู่สวยอยู่
เนาะ สวยสวยสวย
นี่มอไซค์ที่เขาไปไหนไหนเลย โคตรแจ่มเลย
นี่อันนี้คืออย่างนี้คืองามแท้นี่อยากไป
ไปวัดนี้ก็ได้นี่ มีตากล้องพิเศษ ไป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 
หาย
มา ท้าแข่งจักรยานกับเด็กแล้วครับตอนนี้ แข่งสู้ไม่ได้
จักรยานก็รถโอ๊ยเอาแม่คนกับจักรยาน คนไงกับจักรยาน
พอแล้วชนเขา
เห็นอยู่ อู้อากาศแบบดี ตรงนี้ก็นี่วิวตรงนี้ก็งาม นะ
เราชมวิวกันสักพักหนึ่งครับผมแล้วก็เดินทางกลับกัน ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกัน EP ต่อไปครับผม